ก็คือเหมือนเราภูมิตกพักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็อยู่ดีๆก็หน้าชาไปซีกหนึ่งคือขยับไม่ได้
ค่ะ
นอนหลับไปตื่นขึ้นมากินน้ำก็คือ
ค่ะ มันรั่ว
ไหลใช่ <laughs> บังคับไม่ได้แล้วข้างนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ
เหมือนคนพิการไปเลยค่ะกินข้าวเราต้องแบบยัดเข้าไปฝั่งที่เราปกติอะค่ะเครียดกังวลกลัวหน้าจะไม่กลับมาเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ การหลับตาก็ไม่สนิทเหมือนกัน
ใช่หลับตาไม่สนิทพอหลับตาไปแล้วก็เอามือปิดเงี้ยค่ะ หนูทานไปประมาณเจ็ดวันนะคะก็หลับสบายขึ้นแล้วก็หน้าคือมันไม่ค่อยชาแล้วมันดีมันไม่ปวดอะค่ะ
ระยะเวลาที่จะหายเองเนี่ยคุณหมอบอกไหมคะว่า
หนึ่งปีค่ะตอนนี้ทานไปสามค่ะคือหายแล้วเจ็ดเดือนเอง
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดเพชรบุรีค่ะและวันนี้นะคะชิวนั่งอยู่กับลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเคยประสบปัญหานะคะกับโรค Bell's palsy คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าโรค Bell's palsy คืออะไรโรค Bell's palsy นะคะคือโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อของโรคนี้นะคะเดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะต้องเอ่อประสบกับการใช้ชีวิตของโรคนี้ยังไงบ้างคะและตอนนี้นะคะอาการเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะชื่ออายุแล้วก็อาชีพตอนนี้นะคะว่าทำอะไรอยู่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุชัญญาค่ะเชนทรนะคะอายุยี่สิบเก้าปีค่ะเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อหม่อนค่ะ
ค่ะคุณหมอนคะ Bell's palsy นะคะเราไม่ค่อยได้ยินกันเป็นยังไงมายังไงคะถึงเป็นโรค Bell's palsy ค่ะ
ก็คือเหมือนเราภูมิตกค่ะแล้วก็พักผ่อนน้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ดีๆก็หน้าชาไปซีกหนึ่งคือขยับไม่ได้
ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันคุณหมอนบอกว่าโรค Bell's palsy เนี่ยเกิดช่วงที่คุณหมอนไปเล่นสงกรานต์
ไปเล่นสงกรานต์
แสดงว่าเล่นหนักมาก
ใช่
นะคะ
ก็กลับมาดึกเลยคือเขาเล่นกลางคืนกันเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะมีการดื่มด้วยหรือหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้ดื่มเลยก็คือเราเราเล่นอย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้พอเล่นเสร็จวันนั้นกลับมาอาการมันเป็นยังไงวันวันที่เราเกิดเกิดเหตุ
คือหน้าหน้าชาก่อนก็ว่าหนูเป็นอะไรหน้าชาจังอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอสักพักนอนหลับไปตื่นขึ้นมาคือกินน้ำก็คือไอ้นี่แล้วค่ะ
ค่ะ มันรั่ว
ไหลใช่
ค่ะ
<laughs> บังคับไม่ได้แล้วบังคับข้างเนี้ยไม่ได้เลย
ค่ะทีนี้เราไปหาคุณหมอวันนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะไปวันนั้นเลย
ค่ะ ค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคะ
ค่ะ ก็เขาก็ให้ลองเดินก่อนคือเขากลัวเราจะเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
ค่ะ
ทีนี้ก็เขาให้เดินพอเดินคือหนูเดินปกติเดินตรงปกติแต่คือบังคับไม่ได้อย่างเดียวคือหน้า
อ๋อ ค่ะ อืมคือเออตรงอื่นเนี่ยปกติแหละแต่คือต่รงหน้าเนี่ยไม่ได้เลย
ใช ใช่ควบคุมไม่ได้เลย
นะคะ นะคะเออคุณหมอนมีรูปประกอบให้เราดูไหมคะ
มีค่ะ
การควบคุมหน้า
อันนี้คืออ้าปาก
อันนี้คืออ้าปากทำนายจะเห็นว่าหน้าซีกนี้ก็คือมันมีการผิดแปลกไปนะคะ
ใช่ แล้วก็มีตอนเนี้ยค่ะ
อันนี้คือการแสดงสีหน้าอะไรคะ
ใช่อันนี้คือคือยิ้ม
อันนี้
คือยิ้มค่ะอันนี้
อันนี้คือยิ้มไหนช่วยลองยิ้มเปรียบเทียบกับ อันนี้คือยิ้มตอนนั้นกับยิ้มตอนนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ ตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
เครียดเลยค่ะกังวลกลัวหน้าจะไม่กลับมาเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์หมอก็บอก
การทานน้ำก็ยากลำบาก เพราะฉะนั้นการทานข้าวเป็นยังไงบ้างคะ
ลำบากมากค่ะเหมือนคนพิการไปเลยอะค่ะเพราะว่ากินข้าวเราต้องแบบยัดเข้าไปฝั่งที่เราปกติอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้การหลับตาก็ไม่สนิทเหมือนกัน
ใช่หลับตาไม่สนิทค่ะ
แล้วการนอนพอหลับตาไม่สนิทอย่างเงี้ยมัน
เราต้องเอามือปิด <chuckles> พอหลับตาไปแล้วก็เอามือปิดเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่า
อืม
มีแอบไปร้องไห้อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีค่ะเครียดเครียดกลัวจะไม่กลับมา
ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วคุณหมอบอกวิธีการเอ่อปฏิบัติรักษาตัวเบื้องต้นอะไรอย่างงี้คะว่าต้องทำยังไงบ้าง
เหมือนเราก็รักษาเหมือนเขาให้ทานยาบำรุงประสาทอะค่ะ เป็นยาบำรุงทั่วไปเลยค่ะเหมือนบำรุงเลือดปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบเขาก็ให้เหมือนเรารักษาตัวเองเหมือนใช้ระยะเวลาค่ะ
ค่ะ
มันจะหายเองคุณหมอบอก
ระยะเวลาที่จะหายเองเนี่ยคุณหมอบอกไหมคะว่าระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีที่เราจะต้องอยู่กั่บโรคเบลพาซี
ใช ใช่เราก็เครียดและกังวลและหนึ่งปีเลยอะเราต้องปากเบี้ยวคือรับไม่ได้
ค่ะ มีการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกไหมคะ
มีค่ะไปทำงานแต่ช่วงนี้ดีหน่อยคือใส่แมสก็ซื้อใส่แมสก็จะไม่รู้แหละแต่ตาค่ะมันจะตกมาข้างหนึ่ง
อืม ใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าที่เราจะกลับไปทำงานได้
เออหนูหยุดไปเดือนหนึ่งค่ะ
เพื่อรักษาตัว
ใช่ หนึ่งเดือน
อืม นะคะ คุณหมอบอกไหมคะว่าโรคเบลพาซีเนี่ยมันมันมาได้ยังไงคะ
คือเหมือนเราภูมิตกอะค่ะเหมือนเริมอะค่ะพี่เหมือนเป็นพวกเริมอะไรเงี้ยเหมือนกันแต่อันเนี้ยคือมันติดเชื้อในเส้นประสาทคู่ที่เจ็ด
อ๋อค่ะ ค่ะ ติดเชื้อในเส้นประสาทคู่ที่เจ็ด
ใช่เส้นประสาทคู่ที่เจ็ดก็คือเหมือนพวกบังคับพวกหน้าเนี่ยค่ะพวก
นะ ค่ะ
เอ่อซีกหนึ่ง
ติดเชื้อผ่านการที่เราเล่นสงกรานต์แบบน้ำอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่น้ำมันสกปรก แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยเราพักผ่อนน้อยก็เลยไอ้นี่เลยติดเชื้อเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้เป็นไงมาไงคะ เราเราถึงหาตัวบาลานซ์UCoreมาทาน
พอดีมีพี่เขา เออเป็นตัวแทนอันนี้อยู่
อ๋อเราไปรู้จัก
ก็เลยแนะนำใช่ค่ะ
กับตัวแทน
ใช่
นะคะ แล้วทำไมเราถึงเปิดใจให้อาหารเสริม
พี่เขาเลยแนะนำ
เพราะว่าเราก็ทานยาคุณหมออยู่
อันนี้เป็นเหมือนเป็นสมุนไพรอะค่ะก็เลยเชื่อ
ค่ะ
ว่าเอออยากลองสมุนไพรดูบ้างเพราะว่าอยาก
ค่ะ ปกติคุณคุณหมอมีการทานอาหารเสริมตัวอื่นอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่ได้กินเลยกินยาที่คุณหมอสั่งอย่างเดียว
ค่ะ แล้วก็ลองเปิดใจลองทาน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนแรกสั่งมากี่กระปุก
หนูสั่งมาชุดสามสามแถมสามอะค่ะเป็นโปรพอดี
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เลยทานพอทานไปแล้วก็แบบมันหลับสบายขึ้น
อ่าคุณหมอบอกว่าทานไปหลับสบายขึ้นแสดงว่าตอนแรกการนอนหลับเราเป็นยังไงคะ
ใช่ มาคือหนูเป็นคนนอนดึกนอนประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยค่ะตลอด
ค่ะ ค่ะ
นอนดึกอยู่แล้วแต่พอทานนี้ไปเหมือนแบบ
ค่ะ
เหมือนอยากจะนอนอะอยากจะพักผ่อน
ค่ะ ก็คือทำให้เราหลับเร็วขึ้น
ค่ะ ใช
ประสิทธิภาพการนอนเราดีขึ้น
่ ใช่ค่ะ
ทานไปประมาณกี่กระปุกคะเราถึงรู้สึกว่าอาการที่ Bell's palsy ของเราเนี่ยมันดีขึ้น
หนูทานไปประมาณเจ็ดวันนะคะ
อืม
เพราะหนูทานสองเม็ดเลย
ทานสองเม็ดตอนนอน
ใช่ก่อนนอนทานไปสองเม็ดเพราะว่าหนูคิดว่าหนูตัวน้ำหนักตัวเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเม็ดเดียวเดี๋ยวมันจะไม่ได้เหมือนกับตัว
ก็เลยเพิ่มโดสเข้าไป
ใช่ พอทานไปสองเม็ดก็หลับสบายขึ้นนะคะแล้วก็หน้าก็แบบมันคือมันดีมันไม่ปวดอะค่ะพี่
คือตอนแรกมันยังปวดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนมันปวดเพราะว่าเหมือนเราบังคับไม่ได้ค่ะ
เจ็ดวันแรกคืออาการปวดที่หน้า
ใช่คือใช่ก็คือมันไม่ค่อยชาแล้วเหมือนเราก็กินดีกินดีก็กินมาตลอดเงี้ยค่ะ
ค่อยๆหายไป ค่ะ แล้วตอนนี้ทานไปกี่กระปุกแล้วคะ
ตอนนี้ทานไปสามค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
คือหายแล้วเจ็ดเดือนเอง <chuckles>
จากที่คุณหมอบอกว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีใช่ <chuckles>
ตอนนี้เพียงแค่ระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนนะคะคุณหมอบอกว่าอาการดีขึ้น
ใช่ค่ะ หาย
เพราะว่าตอนก่อนที่จะสัมภาษณ์ชิวถามว่าคุณหมอมีอาการอะไรมานะคะเพราะว่า
<chuckles> เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
นะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานมีคนถามมาว่าเอ้ยไปทำอะไรมากัน
มีค่ะมีคนถาม
คุณหมอก็แนะนำตัวบาลานซ์ยูคอ
บอกใช่เป็นอยู่ค่ะ <chuckles>
นะคะ อยากจะให้คุณหมอนะคะช่วยแนะนำกับคนที่กำลังหาทางออกอยู่แล้วผ่านมาเจอคลิปนี้พอดี เผื่อว่าคนที่เขารักหรือว่าตัวเขาเองนะคะมีอาการของ Bell's palsy อยู่ หรือว่าอาการชาครึ่งซีกที่หน้านะคะ อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะก็ลองเปิดใจดูนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสมุนไพรรักษาได้ค่ะเชื่อกับตัวเองเพราะว่าตัวเองลองแล้วคือดีขึ้นเลยอะค่ะปกติเราจะเครียดมากหนึ่งปีนี่คือเครียดมากแบบกลัวหน้าจะไม่หายแต่นี่คือเจ็ดเดือนคือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ถามเรื่องราคาหน่อยค่ะว่า
ค่ะ
ราคาของตัวบาลานซ์ยูคอเนี่ยแพงไหมคะ
ถ้าเทียบกับผลลัพธ์ไม่แพงเลยค่ะคุณภาพที่เราได้มาคือดีราคานี้คือ
นะ รับได้นะคะเต็มสิบคะแนนให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะ
โอเคใช่ ค่ะ ให้ร้อยไปเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อ นะคะลูกค้าท่านนี้นะคะให้บาลานซ์ยูคอร้อยคะแนนอีกแล้วนะคะก็ขอบคุณคุณหมอนมากเลยนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
ให้บาลานซ์ยูคอนะคะได้ดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอาตัวบาลานซ์ยูคอนะคะมามอบให้เพื่อดูแลสุขภาพนะคะต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาฝากอีกนะคะก็อย่าลืมติดตามชมที่บาลานซ์แบรนด์ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเลยนะคะวันนี้นะคะชิวกับคุณหมอนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ ค่ะ